ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
รถอะไรขนาดนี้ตั้งเป็นแสน รถจนปวดแขนส่งจองแทบไม่ไหว รถแบบนี้บอกเลยไม่สนใคร รถจนต้องขายไตรีบมาจอง <laughs> หลังจากที่ร้านลดโปรโมชั่นสุดแรงในรอบหลายปี มาดูกันว่า V-Strom พันคันนี้เหลือเท่าไหร่ V-Strom 1000 XT 299 ไม่แค่1,500จ่ายแค่12,000รับ V-Strom พันไปขี่ได้เลย คันนี้น้องๆมือหนึ่งเพิ่มเติมคือของแต่งมีมาให้นิดหน่อย ออกทริปไม่ต้องกลัวมีตะแกรงปิ้งหมูกระทะปิ้งหมูกระทะแล้วเหม็นควัน ตากผ้าด้วย h e p c o and Baker ส่วนสูงของแบงค์นะครับ176นะครับก็จะค่อมได้ประมาณปลายๆถึงกลางๆเท้านะครับรถ V-Strom เนี่ย balance ค่อนข้างดีนะครับแต่จะเป็นรถที่มีค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับใครไม่แน่ใจในส่วนสูงหรือน้ำหนักรถนะครับลองมาคร่อมที่หน้าร้านได้นะครับเดี๋ยวแบงค์ดูแลให้ใครที่หา touring ตัวพันไม่หลักพันโปรโคตรจะคันบอกเลยซื้อรถกับร้านตอนนี้โคตรจะคุ้มแน่นอน <laughs> เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูรถรอบคันกันนะครับมาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับ แล้วปั๊บมา ไมล์แค่ 1,537 เท่านั้นนะครับ เสียงสูบวีนี่มันเล้าใจจริงๆบอกเลยว่า torque หนักหน่วง นะครับ ล้อหน้านะครับก็จะมาเป็นแบบ tubeless นะครับ110 80 R19 นะครับ19 นิ้วนะครับส่วนเบรกเนี่ยก็จะได้เป็นคาลิเปอร์นะครับ4 pot นะครับ มาที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นี่ก็จะ เป็น V-Strom พันนะครับความจุอยู่ที่ 1,000 กับอีกประมาณ30 cc นะครับบอกเลยว่า torque หนักหน่วงมากเป็น touring สายดุดันเลยนะครับ ครับดูความใหม่ของรถนะครับส่วนยางหลังนี่ก็จะได้เป็นขอบ17นะครับ ก็อยู่ที่150นะครับ70 R17 นะครับ ขนาดเบรกหลังเนี่ยอยู่ที่260นะครับนี่ก็จะได้ rack ด้วยนะครับ rack ท้ายจากศูนย์เลยนะครับเบาะสีเหลืองเข้ากับตัวรถนะครับส่วนถังน้ำมันนะครับก็จะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสมราคาเลยทีเดียว crash bar นะครับก็เป็น Teco and Baker นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าจอเนี่ยมันปรับอะไรได้บ้างนะครับหน้าจอนะครับ traction นะครับปรับได้3ระดับนะครับก็คือปิด แล้ว1 2นะครับ traction ปรับตามความชอบความถนัดการใช้งานได้เลยนะครับนี่นะครับก็ปรับดูเลขไมล์นะครับ trip A trip B นะครับ ส่วนข้างล่างก็ดูค่าการกินน้ำมันนะครับอัตราการสิ้นเปลืองค่า average แล้วก็ค่าแบตเตอรี่โวลต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวแบงค์คอมให้ดูนะครับ ร้านรถให้มาดีนะครับสำหรับแบงค์นี่ ผมชินอยู่แล้วนะครับการขี่ทัวริง ส่วนที่ใครไม่แน่ใจก็อย่างที่บอกครับมาลองหน้าร้านดูมาลองคร่อมดูนะครับเดี๋ยวแบงค์จะดูแลให้นะครับ ส่วนสูงนี่ลงได้ประมาณขนาดนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นที่ร้านแบงค์บอกเลยว่าแรงมากๆในรอบหลายปีเลยนะครับตั้งแต่อยู่มานี่เอาง่ายๆยังไม่เคยลดหนักขนาดนี้มาก่อนเลยยังไงก็ทักแบงค์มานะครับแบงค์จะดูแลให้และดันให้ทุกเคสนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นการลดราคาครั้งใหญ่ของร้านดีเจริญยนต์เมื่อวานนะครับบอกเลยว่าลดยับยับลดแบบลดกันหนักๆไปเลยดีกว่า
ลดแบบว่าเอาจริงๆนะคะทุกคันแทบจะไม่ได้กำไรเลยคือคืนกำไรให้ลูกค้าไปเลยค่ะลด30,000ถึง100,000 บาทกันไปเลยทีเดียวว้าวมากโปรนี้นะคะ
ครับ สมมุติดีกว่าเอาอย่าง CB เงี้ย CB 650R
ค่ะ
ร้านเราเงี้ยออกรถอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้นะคะทุกคันนะคะเฉลี่ยแล้วปรับราคาอยู่ที่ 199,000 จัดโปรฟรีดาวน์ให้ลูกค้าไปด้วยค่ะจ่ายแค่ค่าโอนค่าประกันออกรถเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณไม่เกิน 6,000 บาทค่ะ
จัดหนักจัดเต็มได้บิ๊กไบค์ก็ไปขี่เลยทีเดียว
ใช่ ใช่และตอนนี้นะคะถ้าเป็นคลาสไม่เกิน 400 ซีซีเรียกว่าฟรีดาวน์ได้เหมือนกันผ่อนแค่เดือนละ 2,000 นิดๆเบามากๆค่ะหรือลูกค้าที่มองหาตัว 900 ถึง 1,000 นะเรียกว่าตอนนี้ฟรีดาวน์หลายคันมากๆเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นเป็น Triumph T100 Z900 CB 1000R
เอาง่ายๆคือที่ร้านเนี่ยฟรีดาวเกือบทุกคันเลยตอนเนี้ย
ใช่
เพราะว่าลดกันหนักมากลดกันโหดๆและอย่างเป็นลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราเนี่ยต้องออกไปเปลี่ยนของลงของเหลวหรือว่าทำอะไรเพิ่มไหมครับ
ใช่ ค่ะก็หลักๆนะคะรถทุกคันภายในร้านนะคะเราไม่รู้หรอกวันที่เข้ามาระยะการใช้งานของคนเก่าเนี่ย มันถึงขั้นไหนแล้วน้ำมันเครื่องนะคะเราก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ทุกคันก่อนออกนะคะแล้วก็พวกระบบหม้อน้ำกรองอากาศหรือแม้แต่ยางรถนะคะเราก็ทำให้ใหม่หมดเลยนะคะ
คือไล่ระบบหลอกของเย็นหล่อเย็นให้ใหม่หมด
อาใช่ค่ะเช็คระบบการใช้งานต่างๆระบบไฟตัวเครื่องการใช้งานทุกอย่างคือลูกค้าต้องได้รถที่ดีออกไปเลยนะคะ
แล้วพวกน้ำมันเบรกพวกอะไรนี้เราต้องทำไหมครับ
น้ำมันเบรกอะค่ะมันมีหลายปัจจัยในการเสื่อมสภาพนะคะเราก็ทำให้หมดเลยค่ะ
คือเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
และการเช็คระบบที่มีอยู่ทั่วไปในรถนะครับ
ค่ะ การเช็คระบบเซ็นเซอร์ตามจุดต่างๆนะคะ เช่นเบรกช่วงล่างเกียร์ เพราะว่าระบบพวกนี้ค่ะเราไม่ทราบว่ามันจะเสียเมื่อไหร่นะคะ เราก็พยายามเช็คงานให้มันสมบูรณ์ที่สุดสำหรับรถมือสองนะคะ เอาง่ายๆลูกค้าได้รถกับร้านดีเจริญยนต์ไปไม่ต้องห่วงเรื่องระบบต่างๆเลยถือว่าสมบูรณ์แบบออกไปแน่นอนค่ะ
ยังไงเราก็ไม่เคยทิ้งลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนยางเนี่ยเราดูยังไงครับ
ส่วนใหญ่นะคะยางรถเนี่ยค่ะที่เข้ามาเราจะตรวจเช็คให้ทุกคันอยู่แล้ว สมมุติว่าตัวรถที่ยกตัวอย่างเช่นรถสายจอด รถสายจอดมันก็จะมีทั้งยางเสื่อมยางแข็งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้ามา
อืม ยางแตก
ร้านเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ ทั้งหน้าหลัง ในส่วนของลูกค้าต่างชาติพี่แบงค์มีแนะนำลูกค้ายังไงบ้างคะ
For foreigner to all big bike customer, greatest discount for every big bike from 20,000 baht to 100,000 baht. October 2023 only. Everyone welcome. Please contact me, Mr. Bank. Please check out our selection at www.dbigbike.com. Visit our showroom open daily 9 o'clock to 6 o'clock at the PM. Location on Kanchanabhisek Road, Bangkok.
ฝากโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถรีบมาจองภายในเดือนนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับส่วนลดขนาดนี้นะคะ
ลดแล้ว ลดอีก ลดต่อ <laughs>